นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายจากชุมพรนะครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับ ส่ง EMS นะครับ ก็ถึงวันนี้เลยครับ เร็วเหมือนกัน เร็วเร็วเหมือนกันนะครับ <coughs> แกะเลยครับ ถ้าท่านไหนยังอยากขายนะครับ ก็ส่งมาได้ครับ แกะเลยครับ เช็ครีวิวได้นะครับ จากหน้าเพจนะครับ ถ้าท่านไหนแบบยังกลัวครับ ครับ ผมจะลองเช็คเครื่องดูนะครับ มีรอยอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ด้วยครับ โอเคครับ